รายการหนึ่งถ้วยกาแฟ
สวัสดีครับ ผมจักรภัทร แกล้วทนง อันนี้อยู่ผลงานวารีกุญชร เป็นเทคนิค 3D Printing ครับผม เป็นงานต่อยอดมาจากงานภาพวาดที่ชื่อ วารีกุญชร แต่มาทราบภายหลังชื่อกุญควรจะเรียกว่ากุญชรวารี เพราะว่าช้างน้ำที่มีด้านหลังเป็นหางปลาเนี่ยครับ แล้วไม่มีสี่ขาเนี่ยจะเรียกกุญชรวารีแทน ครับ ก็งานนี้message ของมันเนี่ยครับ นอกจาก ผมทำออกมานี่เพื่อที่เป็นสื่อหน้าสื่อถึงภูเก็ตแล้วเนี่ย หลักๆก็ พูดถึงการเดินทางของชีวิตผมด้วยในฐานะศิลปิน ก็จะมีผมเกิดมาเนี่ยผมก็เห็นพ่อผมเนี่ยทำงานเกี่ยวกับงานสักเลย ก็จะมีelement เกี่ยวกับงานสักเนี่ยสอดแทรกอยู่ในผลงานด้วยครับผม อย่างเช่นตรงนี้ก็เป็นเครื่องสักสมัยก่อน เรียกว่าเครื่องคอย อันนี้ก็เป็นเข็มชัดเจนอยู่แล้วครับผม แล้วก็ที่สื่อถึงเป็นภูเก็ตก็มีนี่ครับ เรือใบเป็นเรือจังซีลอน ครับผมคร่าวๆประมาณนี้ครับ
ทำจากอะไรครับทำยังไงครับวิธีการ
ก็ 3D printing ก็ปริ้นออกมาเป็นเรซินครับ แล้วจากนั้นก็ มาประกอบแล้วก็พ่นสีครับผมจึงออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ
ใช้เวลานานไหมครับ
ผมทำ อยู่ในคอมเนี่ยก็อยู่ประมาณ 2 สัปดาห์ แล้วก็ปริ้นด้วยประมาณ 2 สัปดาห์ครับ ออฟฟิศอยู่ เดอะวันเล่ครับผม 98/141กระทู้ครับผมใกล้ๆขจรเกียรติกระทู้ครับ
รายการหนึ่งถ้วยกาแฟ คุยกับณรงค์ชื่นนิรันดร์